ครับ สวัสดี พี่น้องชาวยูทูบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาวด์V2 สำหรับคลิปนี้ก็จะพามา <coughs> ดู ที่เขาแสดงช้าง ชมบรรยากาศยามเช้าครับ วันนี้ก็อยู่ที่สุรินทร์ พาพี่น้องมาดู ที่ เขาแสดงช้าง สินณรงค์ เป็น ของ บอกไม่ถูกอ่ะเป็นที่น่าจะเป็นที่เลี้ยงไอ้แสดงช้างแต่ก่อนนะตรงเนี้ย ฝนตกโปรยๆครับวันนี้ตั้งแต่เมื่อคืนนะ บรรยากาศก็นี่ครับ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ วันนี้ก็ น่าจะมาอีกอ่ะฝน ตกทั้งวันครับพี่น้อง พายุเข้า <laughs> ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ ก็บรรยากาศ แดดก็ยังไม่ค่อยออก ให้ชมบรรยากาศไปก่อนครับ ที่นี้ก็เป็นตลาด ตอนเช้าครับ ประมาณตี 5ตี 4ตี 5เนี่ย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สุรินทร์ นี่ครับบรรยากาศยามเช้า ตรงนี้ก็เป็นช้าง ช้าง มีอยู่ 6-7 เชือก ตอนนี้ ปีนี้ก็ไม่รู้จะได้เที่ยวงานช้างหรือเปล่า ก็ รอดูไว้ก่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไป สวัสดีครับ